สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนก็จะมาแนะนำการทำ YouTube นะคะ คือก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ช่วงนี้เนาะสถานการณ์โควิด -19 นะคะ หลายคนก็มีเวลาว่างอยู่ที่บ้านหรือ กักตัวอยู่ที่บ้าน อยากจะหารายได้ทางออนไลน์ทาง YouTube อย่างนี้นะคะ คือฝนอยากแนะนำเลยนะคะว่าให้ทุกคนเนี่ยลองทำ YouTube ดูแล้วจะรู้ว่าการทำ YouTube เนี่ยมันสามารถสร้างรายได้ให้เราได้จริงๆนะคะ คือก่อนอื่นเลยนะคะว่าถ้าเราจะเริ่มต้นทำ YouTube เนี่ย ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ไม่ต้องไปลงทุน ไม่ต้องไปอะไรมากมายนะคะ คือมีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะคะ ใช้โทรศัพท์ของเราเนี่ยเครื่องเดียว อันดับแรกที่เราจะทำก็คือ ใช้โทรศัพท์เนี่ยถ่ายคลิปเล็กคลิปน้อยคลิปอะไรทั่วไป ต่างๆนานานะคะ แล้วก็เอามาลง YouTube ก่อนนะคะ เอามาหัดลงทีแรกก็เริ่มลงไปเรื่อยๆ แน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าลงช่วงแรก ๆ จะไม่มีใครดู เพราะว่าเรายังไม่มีคนติดตาม ยังไม่มีคนรู้จักเรา ไม่มีใครดู ไม่มีใครรู้จักเรายังไงค่ะ คือเราลงคลิปไป ถ้าไม่มีคนดูอย่าเพิ่งท้อนะคะ ลงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็มีคนดูเอง คือ ก่อนอื่นที่เราจะทำ YouTube เนี่ย เราก็ใช้โทรศัพท์ของเราเนี่ยแหละค่ะ เชื่อเลยว่าทุกคนเนี่ย มีโทรศัพท์ถ่ายคลิปวิดีโอได้ถ่ายรูปได้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เอามาลง ลองถ่ายดูนะคะ ถ่ายดูแล้วก็เอามาลงคลิป เราจะถ่ายคลิปอะไรก็ได้ เรามาสร้างช่อง YouTube ของเราเอง แล้วก็ หัดลงไปเรื่อยๆ ลงคลิปไปเรื่อยๆ แล้วจะมีคนเข้ามาดูมาติดตามของเราเองนะคะ คือเนี่ยฝนเนี่ยทำ YouTube ทีแรกก็ไม่มีใครดูเราหรอกค่ะ เพราะว่าเราเนี่ย ไม่มีคนรู้จัก ยังไม่มีคนรู้จัก ยังไม่มีใครรู้ว่าเราทำอะไร ทีแรกคนก็เริ่ม ดูเรื่อยๆนะคะ ดูไปเรื่อยๆ แล้วอยู่ดีๆ เอ้ย อะไรวะคนติดตามเพิ่มเป็นร้อยเลย ผ่านมาเดือนนึงเราไม่ได้ลงคลิปอะไร แล้วอยู่ดีๆ คนดูเราถึง1,000 2,000อะไรอย่างนี้ มันก็อาจจะ ฟลุกได้นะคะ ลองทำดูนะคะ แล้วเราจะรู้ว่าการทำ YouTube เนี่ยสามารถทำให้เราสร้างรายได้ได้จริง ๆนะคะ คือ ถ้าสมมุติว่า เอาง่ายๆว่า เราชอบทำอาหาร เราก็ถ่ายคลิปการทำอาหารเนี่ยลงช่อง YouTube ของเรา ช่อง YouTube เชื่อเลยค่ะว่าทุกคนเนี่ยมี YouTube อยู่ในโทรศัพท์อยู่แล้ว เราก็ลงนะคะ ถ่ายคลิป เอาความยาวสักประมาณเอาสั้นๆก่อนก็ได้ประมาณ 3 นาทีก่อน เอา 3 นาทีก่อนถ่ายคลิป ไปนู่นมานี่ทำกับข้าว กินข้าวอะไรอย่างนี้น่ะ เอาลงก่อนสัก 3 นาที ลองดูนะคะว่า มันจะโอเคไหมลองดูลองทำดูค่ะ ช่วงการกักตัวอยู่ที่บ้านเนี่ยทำยังไงถึงจะได้เงินก็ลองทำ YouTube ดูนะคะ แล้วเราจะรู้ว่าทำ YouTube เนี่ยได้เงินจริงๆ ตอนช่วงทำแรกๆเนาะ หลายคนอยู่แล้วคิดว่าบ้าหรือเปล่า ฝนก็โดนแบบนี้มาเหมือนกันนะคะ มีหลายคนนะคะว่าฝนเนี่ยบ้าหรือเปล่า เหมือนคนบ้าเลย บ้าจริงๆอะไรประมาณเนี่ย นั่นแหละค่ะ คนบ้าเนี่ยเขาได้เงินนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาถ่าย ประโตประเตทั่วทิพย์ทั่วแดนถ่ายไป ถ่ายเลนๆไปไม่ใช่นะคะ เขาทำเนี่ยเขาได้เงินจริงๆนะคะ จะว่าโอ๊ย อีนี่บ้า อยู่ซื้อไปหาถ่ายผู้นั้นผู้นี้ถ่ายคลิปอันนั้นอันนี้ แล้วก็ไปลง YouTube เป็นบ้า นั่งเว้าคนเดียวเป็นบ้าไม่ใช่นะคะ คือที่ทำไปเนี่ยมันได้เงินนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ลองทำดูนะคะ แล้วจะรู้ว่าการที่เรากักตัวอยู่บ้านเนี่ย เราไม่ได้เสียเปล่านะคะ การใช้เวลาที่เรากักตัวอยู่บ้านเนี่ยมาหัดทำคลิปทำ YouTube ถ่ายนู่นถ่ายนี่แล้วก็เอามาลงนะคะ แล้วเราจะรู้ว่าการทำ YouTube เนี่ยสามารถสร้างรายได้ได้จริงๆนะคะ คือคลิปนี้ฝนก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ รอ ติดตามคลิปต่อไปของฝนนะคะ ฝนจะมา ทำวิธีการทำตาช่อง ทำตาช่องเนี่ยไปติดแปะในคลิป YouTube ยังไง โดยการใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยแหละค่ะ เอาง่ายๆนะคะ เราฝนจะไม่พูดถึงเรื่องคอมพิวเตอร์นะคะ เพราะว่าจะแนะนำการทำคลิปให้กับคนทั่วไปที่ใช้คอมพิวเตอร์ไม่เป็น เอาโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวเนี่ยทำคลิปตัดต่อคลิปแล้วก็ทำตาช่องแล้วก็เอามา แตะที่ หน้าช่องตรงคลิปอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวคลิปหน้าฝนจะมาสอนวิธีทำการตัด ตาช่องนะคะ เอามาแปะที่คลิปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ ลาก่อนค่ะ บ๊ายบาย